มองเห็นว่ามัน <coughs> ปลามันไซส์เล็กครับ ได้เยอะยังครับ
โอ้ได้ไม่เยอะช่าง
เพิ่งมาใช่ไหม
ผมว่า
ผมก็เพิ่งมาช่วง3 โมงกว่าๆนะ ถ้าช่วงเช้าๆเลยอ่ะน่าจะ
เช้าอร่อย
ใช่ <laughs> สวัสดีครับ ไกลแล้ว
โอ้โหไกลๆนั่นเลย
ถ้าเช้าๆอ่ะถ้ารู้เช้าๆมันได้อยู่ นี่ก็ได้กันพอสมควรอยู่นะ ประมาณนี้10 กว่าตัวน่าจะ 5-6 โลก็ได้ พรุ่งนี้เย็นก็น่าจะน็อกอีกเนาะ
ยิงไกลฟัดฟัดฟัดเรายิงใกล้กันนี้
ต้องตัดสายสั้นๆหน่อย ปีก็ค้างคาวหน่อย สองตัวใหญ่นะดำๆ บ่ออะไรนะบ่อลาดยาวเหรอ ลาดใหญ่ฮะ บ่อแถวลาดใหญ่ฮะแถวลาดลีบ้านโป่ง อยู่ใกล้กับบ่อดาวบ่อฟ้านะฮะ สองตัวนะ จะซ้อนกันแล้วนะ จะซ้อนกันแล้ว ต่ำตก โน่นโน่นอะไรเยอะ โอเคฮะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง พอได้นะครับไป <coughs> บ่อลาดใหญ่วันนี้ ไปเสียเวลาอยู่บ่อไอ้ดาว <coughs> 2-3 ชั่วโมง ลาดใหญ่มันน็อกพอดีเพื่อนเขาโทรตามก็เลยได้ไปก็ ยิงประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงให้มันไปสายแล้วไปประมาณ ถึงนู่นประมาณ4 โมงแล้วปลามันเริ่มลงแล้วก็ไซส์สวยๆฮะ ไซส์3 ตัวโล2 ตัวโลครับ ก็ได้ประมาณนี้ นี่ครับ พรุ่งนี้น่าจะน็อกอีกขอเบอร์บ่อไว้แล้วแหละ ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวค่อยโทรไปถามเขา ไซส์กำลังทอดนะทำปลาส้ม ได้ประมาณนี้ฮะ โอเคฮะก็พอได้กิน ครับสวัสดีครับ